คือตอนนี้น้องกลับมาร้องเพราะแล้ว
นั่งทองแล้วอ่ะตอนเนี้ย
สวัสดีครับโซเนียชื่ออะไร
ฮะ
เราพัฒนาฝีมือการร้องเพลงไปถึงไหน
เรียกได้ว่าคือได้รับคำติชมมาเยอะมากจนตอนเนี้ย
ไม่ไม่ไม่
ได้รับคำติ แล้วเราก็เก็บ
เราเล่นเราเล่นคือตอนนี้น้องกลับมาร้องเพราะแล้วเปลี่ยนสายแล้ว
นั่งทองแล้วอ่ะตอนเนี้ยฝึกฝนมาอย่างยาวนานนะ
ตอนนี้มีพวกแบบว่า วาย จี หรือแบบว่าค่ายฝั่งเกาหลีติดต่อเรามาบ้างไหม
ตอนนี้ก็จะมีค่ายลูกเสือนะ
มีค่ายลูกเสือใช่ไหมมีมีให้ฟังไหมอย่างเมาคลีล่าสัตว์อะไรเงี้ย
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
อ๋อเมาคลีอาจจะไม่ใช่ทางอาจจะชอบสายแบบนนทนนท์ดีว่าหรือแบบพี่โบกี้ไลออนแบบนั้นปะ
เพลง ประมาณนั้นเลย
ใช่ไหมอย่างที่ขั้นหนังสืออะซะหน่อยซะหน่อย
แป๊บนึงนะคือจากที่หนูฝึกมาเนี่ยคือมันต้องแบบเตรียมตัวนิดนึง
เอ้ย แค่วอร์มก็เบียน
ฝึกลมหายใจค่ะ เจ้าตัวอักษรหนังสือที่เขาถือไว้
พอ
รู้สึกเหมือนกันว่าตัวเองมาได้ถึงจุดนี้ได้ยังไง
เราต้องสู้ต่อไปนะเว้ยพี่ว่าอีกไม่ไกลความฝันเรา
อยากเป็นนักร้อง
นอกจากร้องเนี่ยเรายังเดินทางเต้นด้วย
พอพอได้นะพอได้
พอได้นะเดี๋ยวพี่ให้เราเต้นแล้วเดี๋ยวพี่ทายว่านี่คือเพลงอะไรหนึ่งสองสามไป ปิดเพลงเลย ซอยซอยนกกุมหลี
นกคุมหลีบินข้ามคลองเตย
ตายแล้วเด็กช่างเขาจะไปตามหาฟังจากไหนนกกุมหลีเป็นข้ามคลองเตย
B A B I จุด S O N A ค่ะ
วันนี้มีขนมมาให้ด้วยนะครับเป็นขนมโปโกโล่นี่เราไป
เย้
บ๊ายบาย